สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องบ้านนอกสบายดีนะครับ วันนี้เราก็มากับอ่าพี่ๆน้องๆหลายคนเลยนะครับ ตอนนี้ก็ขอแนะนำนะครับ สมาชิกของเราก็คือผู้ช่องของเราก็คือพี่มิ้นนะครับ มาจากกรุงเทพนะครับ แล้วก็คนนี้ก็คือน้องนัทของเรานะครับ หลายคนจำได้จากคลิปครั้งก่อนนะครับคนนี้ก็คือน้องลุยขาประจำของเรานั่นเองนะครับ
วันนี้ก็เป็นบรรยากาศครอบครัวต้อนรับปีใหม่ก็เลยแบบว่ามาลอยแพเล่นกันขำๆนะคะ
ใช่
ก็เดี๋ยวตกเย็นเราก็คิดว่าเราจะไปเล่นน้ำกันชมบรรยากาศ
เดี๋ยวเราต้องหาอะไรสนุกสนุกทำกันนะครับ
ไป ใช่ตามมาดูดีกว่าว่าที่แพมีอะไรน่าสนใจบ้าง
นี่นะครับ ดีเจลุยกับน้องแอม และตอนนี้นะครับเราก็จะมาเลือกชูชีพเพราะว่าเราพร้อมที่จะลงน้ำกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะเลือกให้น้องนิกนะครับ
ต้องตัวเล็ก
คือดีเจของเรานะครับ เทสอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับ
ใช่อันนั้น
ยูทูบเบอร์ดิคะ
วิดีโอเอ้ย
ใช่ครับ
แม่ควรทำอะไรคะ
ทำอะไรครับเมนูอะไรครับ โอเคครับ <laughs> นะครับก็คือน้องนัทกับพี่มิ้นของเรานะครับ จะมาร้องเพลง เพลงอะไรนะ ชื่อเพลงอะไรนะ
รักแรกพบ
รักแรกพบนะครับ
ลองแค่ท่อนฮุกนะ
จริงหรือ รักแรกพบ แค่แรกเห็นเดินผ่านมา ไม่พูดจาไม่ทักไม่ทายไม่รู้ว่าใคร เหตุใดจึงรักกัน ไม่มีทาง เรื่องเพ้อฝันความผูกพัน ยังง่ายใจ รักแรกพบมีอยู่จริงในนิยายนั้น กับความฝัน วันหนึ่งฉันผ่านมาพบเธอ
ตอนนี้นะครับก็ได้เวลาจะขึ้นแพเปียกกันแล้วนะครับ
แล้วเขามาให้เขารับเรืออยู่แล้วเขาไม่เห็นไปไหนเลย
มีไม่มีสองข้างด้วย สวัสดี เอฟ ซี หน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะลอยแพค่ะ แพเปียก
ใช่ครับ
จะเป็นยังไงก็ต้องไปดูกันนะคะ
ใช่ครับคิดว่าน่าจะสนุกนะดูเพราะว่าเราก็ไม่เคยเหมือนกันนะครับ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับ
ใช่นี่จะคือครั้งแรกค่ะ first time ของพวกเรา
ใช่ไหมครับน้องนัท
หนาว
เป็นยังไงครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับประสบการณ์ครั้งแรกครับ
หนาว
หนาวใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็คือทีมแม่ครัวของเรานะครับ อันนี้คืออะไรครับ
โน
อ๋อหมูย่าง
หมูสามชั้นย่าง
สีน่ากินมากเลยครับ โอ้ เราก็กินแล้วครับ กินอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ไม่ลงไม่ยอมลงเล่นน้ำครับ <laughs> นี่ก็คือไก่นะครับ ผู้รีวิวของเราก็คือน้องอิมนั่นเองนะครับ ไปล้างซิตี้นะครับ ไปล้างล่าง <laughs> เนี่ยนี่คือเจ๊ใหญ่ของเรานะครับ ผู้นำทัพครับ พี่บิวนะครับ พี่บิวของเรานั่นเองครับ คุณครูบิวนะครับ ที่เรารู้จักกันดีครับ <laughs> นี่ โอโซนครับ นะครับดีเจลุยของเราทำอะไรครับทำอะไรครับ ตกเบ็ดครับได้กี่ตัวแล้วครับตอนนี้ <laughs> นี่เหวี่ยงไปชั่วโมงครับ ยังไม่ได้สักตัว ส่วนใหญ่เป็นปลาเลยครับ นี่ครับดู ปลากบครับ นี่มันปลาหรือเหยื่อครับ ดูสเต็ปการหมุนเชือกของเขานะครับ ดีเจลุยครับ <laughs> มันเป็นยังไงครับอาการ ดีเจลุยเป็นคนสนุกนะครับ แต่ตอนนี้เหวี่ยงไม่ดูหูคนไทยนะครับ <laughs> นี่ครับ เหวี่ยงเบ็ดไปก็มีอารมณ์ขันไปนะครับ ไม่เครียดครับปลาไม่ติดแต่ไม่เครียดครับ นี่นะครับ ครับคือ วิถีของคนตกเบ็ดครับ ก็จะเจอปัญหาเป็นธรรมดาครับ นี่ครับ เป็นเบ็ดที่ติดมากับแพนะครับ เป็นของฟรีนะครับเราไม่ได้เตรียมมาเอง
โคตรกากอะ โคตรกากอะ
อะไรนะรีวิวหน่อย
กากจัดเลย
นี่ครับ น้องโอโซนของเรา
ป๋าไม่รอด
สนุกไหมเมื่อกี้
สนุกดี
มันมันไม่ไม่
ที่หรอบอกว่าให้พายไปทางเดียวกันก็คือไปด้วยกันถ้าเกิดพายสลับข้างมันก็จะไปเร็วขึ้น
กล้องคือแบบ
ครับ
อืม
แม่ตะกัวออก มันไม่ไปเมื่อกี้นะ
ทำอะไรอยู่ครับ
ยืนครับยืน
เนี่ยครับยืน ไม่เล่นน้ำเหรอครับทำไมไม่เล่นน้ำ
ดูไฟครับดูไฟครับ
นี่ครับ ทดสอบครับทดสอบ คืนนี้กำลังจะมีปาร์ตี้ครับเดี๋ยวต้องดูว่ามันจะสนุกขนาดไหนครับ และนี่ครับตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาเกือบเกือบสิบแปดนาฬิกาครับ ก็ได้เวลาที่เรา เล่นน้ำเพื่อความ รื่นเริง สมใจที่ได้มานี่นะครับ จะมีทีมแม่ครัวนะครับ นี่เป็นอ่างของเด็กนะครับ
ความปลอดภัย
เรือจมไปแล้วครับตอนนี้ทุกคน สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นและตอนนี้นะครับเราจะไปกระโดดน้ำกันนะครับคอยดูว่าการกระโดดของผมนี้มันจะสำเร็จหรือไม่นะครับไปครับ ดูนะครับ
เรือดูล่องเรืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ล่องเรือด้วยอาเจ๊โบกมือ
ไอ้เรื่องในจังหวัดสามชาติตรงนี้
มันไม่ได้ว่าเปียกเหมือนบานาน่าโบ๊ทใช่ใช่ แอร์มันดีเนาะ
ฉันยังจำฝังใจไม่ลืมเลยโอ้เอ๋ยใครรัก รักมารักไปปวดใจนักเหลือเพียงรักรำลึก วันหนึ่งที่เปลี่ยนไปจะยังนึกฉันยังนึกถึงเธอโอ้ ใจยังเพ้อหลงคอย แม้จะนานเพียงใดยังคอยเธอใจฉัน
ไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกิด เตือนได้
นะครับ ตอนนี้เราก็มานั่งรับลมเย็นๆบนแพกันนะครับ ตอนนี้ก็เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ อากาศก็หนาวมาก ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ แต่เย็นแบบสุดยอดเลยครับ อากาศดีมาก ข้างล่างจะมีร้องคาราโอเกะกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มีตกปลาอีก
ใช่ครับ วันนี้ได้ไปกี่ตัวนะดีเจ
สามครับสาม
สามตัวครับดีเจเหมาไปคนเดียวสามตัว เดี๋ยวต้องไปดูว่าจะเป็นปลาอะไรนะครับ นะครับดีเจครับ ตอนนี้เราก็มาดูปลาของดีเจที่ดีเจตกได้นะครับแต่น่าจะ
เจดีเจ
ใครรู้ช่วยบอกทีนึงมันคือปลาอะไรบ้างครับ โดยใช้เหยื่ออะไรนะที่เราตกกันอะ
หมูครับ
เหยื่อนี่ครับ หมูหมูสดครับ ก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลานอนแล้วนะครับ มีคนชิ่งนอนก่อนนะครับ ตอนนี้ เป็นไงครับหนาวไหมครับ <laughs> ตอนนี้เราก็พามาดูคาราโอเกะกันนะครับ
ของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายของเป็นกระต่ายหมายจันก็ยอมเสามาได้สิล้นมาได้สิล้นต้องจำบนฟ้า
ก็มีพวกพี่ๆของเราร้องกันอยู่ นี่คือเครื่องเสียงของเรานะครับ
กระต่ายยังปรารถนา
มีโปรเจคเตอร์
กระต่ายยังปรารถนายังไหนจะนาจะหลงล้นพื้นดิน
ลำโพงอย่างดีเลยนะครับ มีไฟเทคด้วยนะครับ
กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหน
นี่ครับน้องนิกของเราก็เล่นไฟเย็นให้ดูนะครับ
เสียงเราเกะจะดังหน่อยนะครับ
ตอนนี้ปลาที่เราตกได้นะครับ เราก็มาทำเป็นเมนูทอดเรียบร้อยแล้วนะครับสามตัวของเรานี่
กับน้ำจิ้มมะม่วงจบ
นี่นะครับคนทอดของเราน้องแอมนั่นเองดูนี่นะครับ เราก็กำลังจะเดินทางกลับกันนะครับ จะขอจบคลิปนะตอนนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่รอบหน้านะครับ บ๊ายบาย
ทำไมไม่เหรอ